กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับราชรถมาเกย สิบสอง ราศีครับและในสัปดาห์นี้นะฮะเราจะพูดกันถึงราศีมีนครับเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนั่นเองครับ เขาบอกว่าชาวราศีมีนนะฮะเป็นคนสองบุคลิกครับอารมณ์แปรปรวนง่ายขาดความมั่นใจในตัวเองครับไม่ชอบตัดสินใจอะไรเองไม่ชอบเผชิญหน้ากับปัญหาเป็นคนอบอุ่นช่างเห็นอกเห็นใจครับและที่สำคัญเลยเขาบอกว่าเป็นคนสุภาพและซื่อสัตย์ชอบฝันกลางวันและที่สำคัญเลยเขาเป็นคนรักศิลปะครับและสำหรับชาวราศีมีนนะฮะเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะครับและมักจะตัดสินอะไรเองไม่ค่อยได้หากจะเลือกซื้อรถเนี่ยมักจะปรึกษาคนอื่นก่อนเสมอเลยนะฮะหรือหากไม่ปรึกษาคนอื่นก็จะเลือกรถที่เห็นบ่อยๆเห็นทั่วไปในชีวิตประจำวันนั่นเองครับและคงหนีไม่พ้นรถตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่องครับเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยใช้รถอะไรก็ได้ขอให้สะดวกสบายและมีศูนย์บริการเยอะและอะไหล่หาง่ายนั่นเองครับ มาเสริมดวงความปลอดภัยกันด้วยยางรถยนต์ Roadx รุ่น อาร์ เอ็กซ์ Motion เอช สิบสอง ครับซึ่งเหมาะสำหรับรถเก๋งขนาดเล็กนั่นเองครับเป็นยางรถยนต์ประเภท เอช พี หรือ High Performance Safety ครับคือความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพสูงนั่นเองครับ
กันนะครับ
อย่าลืมติดตามชมราชรถมาเกย สิบสอง ราศีกันนะครับมาดูว่าคราวหน้าเราจะเอาคำทำนายของราศีไหนลัคนาใดมาบอกเล่ากันต่อนะครับผมมาดูกันว่าราศีไหนใช้รถประเภทอะไรเหมาะและถูกโฉลกกับคุณบ้างติดตามชมกันนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ